สวัสดีค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะ โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยของเราค่ะ ได้จัดงานวันเขียวแสดขึ้นค่ะ ซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยในวันนี้นะคะได้ทำการตักบาตรครั้งใหญ่ค่ะ ทั้งรวมศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้จะมีความพิเศษอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
วิทยาลัย ก้องเกริกไกรในด้านการศึกษา รอวรุ่งเรืองฟูเฟื่องด้านการกีฬาเที่ยวแซ่เรานี้สักดาประชายกย่องทั่วไป โรงเรียนเรา เกียรติขจรด้านการสอนมีด้อยกว่าใคร ศิษย์เราภาคเพียรร่ำเรียนด้วยความตั้งใจทั้งมีวินัยทุกคนรักใครกันดี โรงเรียนเรา เกียรติขจรด้านการสอนมีด้อยกว่าใคร ศิษย์เราภาคเพียรร่ำเรียนด้วยความตั้งใจทั้งมีวินัยทุกคนรักใครกันดี ลูกรอวอนี่คือพวกเรา น้ำใจเร่งเราไม่หรือเก่ามันสามัคคี เรากลมเกลียวเกี้ยวแสนมันในศักดิ์ศรีนามคงอยู่คู่เคียงชาตรีใจเปรมปรีที่มารวมกัน มุ่งเทิดทูนชาติศาสนา ร่มเกล้าประชาองค์พระราชานียึดมั่น โรงเรียนเราร้อยเอ็ดวิทยาลัยนั้นพร้อมกันเถิดไว้ในชีว
ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับท่านดรปรีดารัมมนาผู้อำนวยการโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยของเราค่ะ ค่ะท่านคะวันเขียวแสดนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ครับวันเขียวแสดเป็นวันที่ทางโรงเรียนร้อยวิทยาลัยได้จัดขึ้นนะครับ เพื่อ เป็นกิจกรรม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นประจำทุกปีนะครับ ซึ่งก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการหลอมรวมน้ำใจ ของชาวเขียวแสดนะครับ ทั้งนักเรียนปัจจุบันนะครับศิษย์เก่าครูปัจจุบันครูเก่าแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ ทุกปีก็จะมีวิธีทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อเขียวแสดนะครับซึ่งทั้งสองกิจกรรมนี้ก็จะมีศิษย์เก่านะครับ มาร่วมเป็นจำนวนมากในแต่ละปี ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาว โรงเรียนร้อยวิไลหรือลูกเขียวแสดนะครับเฉพาะปีนี้ได้จัดกิจกรรมเสริมขึ้นมาก็คือระดมทุนนะครับเพื่อที่จะปรับปรุง ห้องประชุมของพวกเรานะครับให้ทันสมัยนะครับเพื่อให้ บริการทางการศึกษากับเด็กๆโรงเรียนร้อยวิไลแล้วก็ชุมชนครับผม
ค่ะแล้วท่านผอมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่เห็นศิษย์เก่าแล้วก็คณะครูเก่าแล้วก็ท่านคณะครูมารวมตัวกันในวันนี้ค่ะ
ครับในฐานะที่ที่ผมเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนร้อยวิไลด้วยนะครับแล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนร้อยวิไลก็มีความ สุขมีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้เห็นภาพความรักความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ ของชาวเขียวแสดหรือชาวร้อยเอ็ดวิไลนะครับนี่เป็นเป็นภาพที่ประทับใจมากนะครับและเป็นภาพที่ยากที่โรงเรียนอื่นๆจะทำได้เหมือนกับโรงเรียนของพวกเรานะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านผอขอบคุณค่ะ
ครูเกษียณปีห้าหกลูก ก็มาอยู่ที่นี่สามสิบหกปีสี่เดือน ก็มีความผูกพันเนื่องจากว่ามันก็เหมือนบ้านหลังที่สองของครู เพราะว่าพอถึงวันนี้คือถือว่าเป็นวันที่สำคัญ ที่เราจะรวมทั้งศิษย์เก่า ศิษย์ใหม่แล้วก็ครูเก่าครูใหม่นะก็เลยอยากจะมาทำบุญ คือยังไงแล้วก็ถือว่ายังเป็นสมาชิกที่นี่อยู่ นะคงจะมาทุกๆปีแหละ นะถ้ามีโอกาสสำคัญสำคัญอย่างนี้ก็จะมาเพราะถือว่า เราก็สายเลือดของเราก็เขียวแสดเต็มที่แหละ นะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีๆ ก็อยากจะให้มีทุกๆปี เพราะว่ามันเป็นการ ได้พบปะสังสรรค์ ทั้ง รุ่นเก่าและรุ่นใหม่ นะ ก็รู้สึกดีใจที่เห็นลูกศิษย์ลูกหาใหม่ๆแล้วก็เห็นรุ่นเก่าๆที่เขาจบไปมาพบแล้วก็พบครูเก่า ทั้งที่เป็นครูของครูด้วย แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานด้วยนะก็มีความ รู้สึกว่ารู้สึกดีอ่ะนะ อืมอ่าโอเค
ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่กับศิษย์เก่าค่ะโดยในวันนี้นะคะก็อยากจะให้แนะนำตัวก่อนค่ะว่าชื่ออะไรแล้วก็เป็นศิษย์รุ่นไหนค่ะ
ครับ ชื่อจีรคิดนะครับ รุ่นร้อยครับ
ค่ะ ชื่อเพชรลาพรนะคะ ชื่อปอยรุ่นที่หนึ่งร้อยอังกฤษฝรั่งเศสค่ะ
ค่ะแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้กลับมาเยี่ยมโรงเรียนในวันนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นมาก รักโรงเรียนเหมือนเดิมครับ
ก็ดีใจมากได้เจอเพื่อนแล้วก็รู้สึกแบบคิดถึงบรรยากาศเก่าๆของโรงเรียน
นี่ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะและดิฉันก็ได้อยู่กับศิษย์เก่าอีกรุ่นหนึ่งค่ะโดยในวันนี้นะคะก็อยากจะให้แนะนำตัวก่อนค่ะว่ามาจากรุ่นไหนค่ะ
ครับอ๋อพี่ก็เป็นตัวแทนจากหกทับเจ็ดรุ่นร้อยสองนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วมีความรู้สึกอย่างไรที่ได้กลับมาเยี่ยมโรงเรียนในวันนี้คะ
ก็หวนรำลึกความหลังเก่าครับ คิดถึงสถานที่ที่เราเคยเรียนมานะครับ ก็คิดถึงเพื่อนได้เจอเพื่อนเยอะแยะนะครับ
ค่ะขอให้มีความสุขมากๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบ
ค่ะและดิฉันก็ได้อยู่กับศิษย์เก่าอีกคนนึงนะคะโดยวันนี้ค่ะอยากจะให้แนะนำตัวแล้วก็บอกว่าอยู่รุ่นไหน
ครับก็พี่ชื่อบอลนะครับอยู่รุ่น ร้อยสองนะครับก็เป็นศิษย์เก่าของศูนย์ข่าวเยาวชนไทยของเราด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้กลับมาเยี่ยมโรงเรียนในวันนี้ค่ะ
ก็มีความรู้สึกรู้สึกดีนะครับภาคภูมิใจในการที่ได้กลับมา ถือว่าเป็นการ ตอบแทนสถานศึกษาด้วยเพราะว่าการที่เรารำลึกถึงสถานศึกษาเก่าๆรำลึกถึงสิ่งที่สถานศึกษาเคยให้กับเรานะครับก็ถือว่าเป็นการที่เรากลับมาตอบแทนสถานศึกษาอีกครั้งอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ ค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่กับศิษย์เก่าอีกท่านหนึ่งค่ะ โดยอยากจะให้แนะนำตัวค่ะว่ามาจากรุ่นไหนแล้วก็ชื่ออะไรค่ะ
ครับ กับผมครับนักเรียนเตรียมทหารพิสิทธิ์สุตา จบจากรวรุ่นที่ร้อยสองครับ ความรู้สึกที่ได้มาตักบาตรกับเพื่อนๆวันนี้ก็ อบอุ่นครับรวยังอบอุ่นเช่นเคยยังเป็นที่รักของเราครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ และในวันนี้ค่ะดิฉันก็ได้อยู่กับศิษย์เก่าอีกรุ่นหนึ่งค่ะ โดยวันนี้นะคะอยากจะให้แนะนำตัวค่ะว่าชื่ออะไรกันบ้างแล้วก็มาจากรุ่นไหนกันค่ะ
ชื่อเมย์ค่ะ มาจากรุ่นหนึ่งร้อยเอ็ดค่ะ
แป้งค่ะ รุ่นร้อยเอ็ดค่ะ
ชื่อกุ๊กกิ๊กค่ะ รุ่นร้อยเอ็ดค่ะหกทับสิบแปดค่ะ
ค่ะ แล้วในวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้กลับมาในโรงเรียนในวันนี้ค่ะ
ก็สนุกค่ะ เพราะว่าได้เจอเพื่อนเก่าๆเยอะค่ะอะไรเงี้ย
ก็ก็รู้สึกดีค่ะ คือกลับมาโรงเรียนโรงเรียนก็เปลี่ยนไปเยอะ แต่ว่าเพื่อนก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมค่ะ
รู้สึกประทับใจน้องๆค่ะ แล้วก็โรงเรียนยังพัฒนาขึ้นเยอะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ